โอ้โหดูฝั่งนู้นนะมี เจ้าตัวเงินตัวทองกำลัง ฉกอะไรอยู่ ไม่รู้ว่า กำลังเล่นปลาใหญ่อยู่หรือเปล่านะ ตัวใหญ่เลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ตะคุ่มตะคุ่ม ไม่รู้ว่าเขา จ้องจะฉกปลาหรือยังไงฮะ เห็นเมื่อกี้เห็นน้ำกระจายเลย อีกฝั่งหนึ่ง ดูว่าเขาทำอะไร โอ้ยได้ปลา นี่ เนี่ยเขาได้ปลาได้ปลา เนี่ย ปลาตะเพียน โอ้มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ยจับปลาได้ เมื่อกี้เห็น ฉกวับวับวับ หรือว่าปลามัน โดนอะไรครับ ทำไมมันถึงมา ติดให้มันจับได้แถวนี้ โอ้โหเนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยฮะเนี่ย ดูสิมันจะหาได้อีกหรือเปล่า